สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่หลงเข้ามาดูคลิปของผมนะครับ วันนี้ผมก็มาออกรอบนะครับที่สนามสวนสนปฏิทัศน์นะครับ หรือว่าสนาม Seapine นะครับที่หัวหินนะครับผม ก็ tee shot หลุมหนึ่งนะครับด้วยหัวไม้3นะครับ วันนี้บรรยากาศก็จะเป็นบรรยากาศสบายๆนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพักผ่อนของครอบครัวนะครับ ช่วงนี้ที่สนามนะครับก็มีโปรโมชั่นนะครับ Stay and Play ก็คือค่าที่พักรวมกับค่า green fee นะครับ ตกอยู่ประมาณ ถ้าเป็นวันหยุดนะครับ นักขัตฤกษ์ก็จะอยู่ประมาณ 2,100 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะไม่ถึง 2,000 นะครับ ลองเข้าไปเช็คเรื่องรายละเอียดนะครับ ในเว็บไซต์ของ Seapine Recreation ได้เลยนะครับผม ก็มาต่อกันที่หลุมที่ 2 นะครับ วันนี้ก็ยังติดใจนะครับ กับสนามก่อนหน้านะครับ ที่เอาไม้3ไปออกนะครับ ก็ยังคงออกรอบด้วยไม้3นะครับ วันนี้ก็มีการมาจอยกวนนะครับกับพี่เอ็มนะครับผม มาเจอกันที่สนามนี้แหละครับ ก็ให้ผมจอยกวนด้วยนะครับ วันนี้เราก็เลยมาออกกันที่แท่นน้ำเงินนะครับ ถือว่าได้มาออกกำลังกายนะครับ ชิลๆกันนะครับ ที่พักที่นี่นะครับ ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือที่พักติดกับทะเลเลยนะครับ มีสระว่ายน้ำนะครับ แล้วก็สามารถพาลูกเล่นน้ำทะเลลงไปเดินเล่นได้เลยนะครับ ตื่นเช้ามาลงลิฟต์ก็เดินออกมาเจอทะเลเลยนะครับ แล้วก็ผมจะวางแผนก็คือผมจะ tee off ประมาณ6โมงเช้านะครับ สนามเปิดประมาณให้ tee off เริ่มต้นที่6โมงนะครับ ผมก็จะอาศัยเวลาที่ ภรรยาและลูกนะครับ ยังไม่ตื่นนะครับ ก็รีบมาออกรอบก่อนนะครับผม ส่วนหลุมที่3นี่เป็นหลุมแฮนดิแคป1นะครับ เป็นพาร์5ยาวนะครับ ผมก็ ออกด้วยหัวไม้3นะครับ มันไม่ถึงครับผม มันก็สั้นไปนะครับ ตกมานั้นด้านน้ำซ้ายนะครับ ก็เลยต้องมาเสีย drop ใน rough นะครับ ยาวมากนะครับ ลูกนี้ก็ขอออกไปนะครับ ด้วยเหล็ก8นะครับ สำหรับช็อตนี้ก็ตีไปออกขวาไปนิดนึงนะครับ ตกน้ำนะครับ หลุมนี้ก็บอกเลยว่าบาดเจ็บสาหัสนะฮะ สนามนี้นะผมชอบมากเลยนะครับ ก็คือเงียบสงบนะครับ บรรยากาศก็คือ เราจะได้เล่นทั้งในส่วนของหลุมนะครับ ที่ติดกับชายหาดเลยนะครับ ติดกับทะเลเลยนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ติดกับภูเขานะครับ ดังนั้นกรีนของวันนี้นะครับ ไม่ง่ายนะครับ กรีนเนี่ยเห็นไหมครับ slope คือแบบเต็มไปด้วย slope แล้วก็ลายนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ วันนี้ผมบอกเลยว่าระยะ1 putter นะครับ ไม่สามารถที่จะ putt ชาร์จตรงๆอย่างเดียวได้นะครับ เพราะว่ามันมีลายครับสำหรับที่นี่นะครับ แล้วก็หญ้าของที่นี่นะครับ ก็จะต่างกับหญ้าที่สนามในกรุงเทพนะครับ สนามหญ้าที่นี่จะเป็นสนามหญ้าใบหญ้าจะเป็นมีทั้งใบหยาบนะครับ ใบใหญ่นะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่า หญ้าไม่ค่อยเป็นระเบียบนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกยังไงนะครับ มันเหมือนกับตัด rough ให้สั้นนะครับ มันเหมือนหญ้าที่เกิดขึ้นทางธรรมชาติด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ทางด้านขอบๆนะครับ ปนๆกันนะครับ ถ้าตีหลุดแฟร์เวย์ทีนึงเนี่ยก็คิดหนักเหมือนกันนะครับ กว่าผมจะปรับตัวนะครับ ให้เข้ากับกรีนนะครับ ให้เข้ากับหญ้า rough ที่นี่นะครับ ก็ใช้เวลาหมดไป 9 หลุม 10 หลุมได้เลยนะครับ เพราะว่า rough ของที่นี่นะครับ มันไม่สามารถจะตีหยอๆได้นะครับ ผมก็เพิ่งจะเข้าใจก็คุยกับพี่แคดดี้นะครับว่า ตี wedge หรืออะไรเงี้ยควรที่จะตีเต็มระยะนะครับ จะดีกว่านะครับ แต่ก็สนุกสนุกไปนะครับ ชิลๆนะครับ วันนี้ก็เอาสนามสวยๆสนามหนึ่งนะครับ แล้วก็ขับรถเดินทางจากกรุงเทพมา ปกติก็เคยมา 2 ชั่วโมงกว่านะครับ ตอนนี้ก็มา 4 ชั่วโมงได้นะครับ เพราะว่าเส้นพระราม2นี่คือแบบโอ้รถติดมากเลยครับ แล้วก็เขาทำถนนตลอดเวลานะครับ เส้นพระราม2นะครับ ผมมาในวันหยุดนักขัตฤกษ์พอดีนะครับสำหรับใครที่อยากจะใช้วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ชิลๆกับครอบครัวนะครับ ผมก็แนะนำที่นี่นะครับ 2 วัน 1 คืนนะครับ ค่าครองชีพที่หัวหินก็ไม่แพงนะครับ ก็ไป ร้านอาหาร local นะครับ ก็จะได้สัมผัสกับอาหารทะเลที่มันสดใหม่ในราคาที่ไม่แพงด้วยนะครับ สังเกตลูกที่อยู่ตรงนี้นะครับ หญ้ามันไม่เป็นระเบียบเลยนะครับ มีทั้งย้อนหญ้า มีทั้งแทงนะครับ หญ้ามันแทงไม่เป็นทางเดียวกันนะครับ ผมก็เสียวชึกชักตลอดเวลานะครับ ลูกนี้ผมก็ run ไปนะครับด้วย wedge 50 นะครับ ตอนแรกก็กะว่าจะปล่อยจอยนะครับ แต่ว่าไม่เอาดีกว่าครับ เดี๋ยวจะเสียคอนเทนต์นะครับ ถ้าตีเกิน 90 ขึ้นมานี่ เดี๋ยวมันจะเสียคอนเทนต์ช่องนะครับ ก็กลับมาตั้งสตินะครับ แล้วก็ โฟกัสเรื่อง game plan นะครับ เวลาเสียนี่อย่าคิด เอาคืนนะครับ เวลาเสียนี่คือต้องทำใจเย็นนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมจะไม่เล่น แบบเกมบุกหรือ aggressive เลยนะครับ ผมจะกลับมา โฟกัสนะครับเรื่อง game plan นะครับ ค่อยๆตีวางไปเรื่อยๆนะครับ ตามจุดต่างๆนะครับ แล้วก็จะไม่บุ่มบ่ามนะครับ ตีไม้3หรือว่าพวกหัวไม้ไกลๆนะครับ เพราะว่าสนามที่เราไม่เคยเล่นนะครับ บางทีเราไม่รู้ layout ไม่รู้เหลี่ยมของเขานะครับ แล้วก็ blind spot นี่เป็นที่ที่ไม่ควรไปเลยนะครับ ถ้าผมแนะนำถ้าจะเล่นเรื่องเอาสกอร์ด้วยนะครับ ก็จะตีไปในพื้นที่ที่เรามองเห็นด้วยตานะครับ เราก็จะไปตรงจุดนั้นนะครับ เรื่องตีตัดเรื่องอะไรนี่ก็จะไม่ค่อยครับ แต่หลุมนี้ไม่ได้แล้วครับ ต้องเอานิดนึงครับ ผมส่องกล้องดูนะครับว่ามันต้องการ carry ประมาณ 216 นะครับ แล้วก็ driver ผมจะ carry อยู่ประมาณ 225-230 นะครับ ก็เลยตีตัดข้ามมาฝั่งนี้นะครับ ปกติระยะนี้นะครับผมจะเล่น wedge 58 นะครับ แต่ว่าดูลายแล้วมันหญ้ามันย้อนๆเป็นเกล็ดๆยังไงไม่รู้นะครับ ผมก็เลยไม่อยากเอาเบล4มาเล่นนะครับ ผมก็เลยลองเอา wedge 54 นะครับ เบลประมาณ 12 นะครับ มาเล่นนะครับ ทีนี้พอมันตีเบามันก็เลยเหมือนไม่ค่อยผ่านนะครับ ลูกมันก็เลยไม่ถึงกรีนนะครับ ตกลงมาด้านข้างแล้วก็ไหลลงน้ำนะครับ นี่ก็ต้องมา putt save double bogey แล้วครับทีนี้ ความยากของสนามนี้นะครับ ผมก็ลองสอบถามทางพี่เอ็มนะครับ พี่เสื้อน้ำเงินนะครับว่าเต็ม 10 ให้เท่าไหร่นะครับ พี่ก็ให้ 8 เลยนะครับ ผมก็คิดเหมือนกันนะครับ ผมก็ว่ามันอยู่ประมาณ 8 หรือ 9 เลยนะครับ ก็ไม่ใช่สนามที่ง่ายนะครับ ผมบอกเลยนะครับ แต่อย่าเสียคอนเซปต์นะครับ ถ้ามาพักผ่อนมาตีกอล์ฟหัวร้อนนี่ไม่ได้นะครับ เสียวันหยุดไปฟรีๆเลยนะครับ เราก็จบ 9 หลุมแรกนะครับ ไปด้วยสกอร์ 47 เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า 9 หลุมหลังเนี่ย ถ้าไม่เกินจะตีไม่ให้เกิน 90 ได้ไหมนะครับ กลับมาใช้ game plan แบบจริงๆจังๆ แล้วว่าเราจะเอาตัวรอดจากสนามแห่งนี้ได้ไหมนะครับ ติดตามไปดูกันเรื่อยๆนะครับ 9 หลุมหลังมานี่หยิบ driver เยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าแท่นน้ำเงินนี่ไม้3ไม่พอครับ มันตีไม่พอนะครับ คือมันทำให้ระยะขึ้นนะครับ มันไกลขึ้นใช่ไหมครับ พอเราตีด้วยเหล็กยาวเนี่ย เราตกกรีนที่นี่บางทีมันไม่อยู่ครับ ผมก็เลยต้องจำเป็นที่จะต้องโอเค ด้วยระยะนะครับ มันมีเหตุผลนะครับ ที่เราจำเป็นที่จะต้องออก driver นะครับ แต่ในส่วนพาร์5นะครับ ก็กลับมาเล่น 3 on นะครับ ออกไม้3ได้นะครับ นี่ก็ตีไม้3ไม่ค่อยดีนะครับ เบียดมาทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็เอาแฟร์เวย์7นะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าแฟร์เวย์นะครับ ผมก็เอามาตี เอาแฟร์เวย์มาตีใน rough นะครับ ลูกก็ไถแทดๆมานะครับ ก็ช็อตที่ 3 ผมก็เลือกที่จะวางอีกครั้งนะครับ หน้าบ่อทรายนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นช็อตที่ 4 นะครับ ระยะก็ประมาณ 95 หลา 100 หลานะครับ ผมก็ตีด้วยเวท 50 นะครับ ก็ระยะก็มาอยู่ประมาณ 1 คันธงนะครับ สำหรับคนที่อยากจะตีลดสกอร์นะครับ การจะตี driver ให้ 300 หลาเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากนะครับ ยากกว่าการที่เราจะฝึก wedge นะครับ ระยะ ตั้งแต่ 120 หลาลงมานะครับ เพราะว่าบางทีนะครับ พาร์ 5เนี่ย เราตี 3 on ไม่ได้นะครับ หรือว่าเราตีช็อตแก้ไขมาเนี่ย เราจะได้วางไปอยู่ในจุดที่เรียกว่า scoring zone นะครับ หรือว่าจุดถนัด wedge ของเราที่ซ้อมมา อาจจะวาง 100 หลานะครับ ถึงธงนะครับ แล้วก็หยิบ wedge ที่เคยซ้อมนะครับ มาตีเต็ม full swing นะครับ ก็ สามารถช่วยได้นะครับ ก็สามารถช่วยลดสกอร์ได้นะครับ ลูกสั้นกับพัตเตอร์นี่สำคัญมากเลยนะครับ ช่วยให้เราเบรก100เบรก90 ได้นะครับ ใช้ไฮบริดนะครับ ระเบิดออกไปนะครับ จม rough นะครับ layout สนามที่นี่ก็ท้าทายนะครับ สนุกมากเลยนะครับ นี่ก็นกบินผ่านไปดีนะครับ คือบรรยากาศเนี่ยธรรมชาติมากๆนะครับ ได้ยินเสียงนกร้องตลอด แล้วก็ วิวพาโนรามาสุดๆเลยนะครับ สุดสายตานะครับ โล่งสบายมากเลยครับ ผมยังมีความรู้สึกว่าผมอยากจะตีกอล์ฟที่นี่สัก2วันติดๆกันเลยนะครับ หลุมนี้หยิบ driver ออกมานะครับ เพราะว่า 553 หลาจริงนะครับ แต่ว่าถ้าวางไปทางด้านขวาเนี่ย เราสามารถที่จะตีตัดเข้าหากรีนในระยะ 220 ได้นะครับ ผมก็ตีช็อต2ด้วยไม้3นะครับ แต่ว่าไม่กล้าเข้าหากรีนตรงๆนะครับ ก็เบี่ยงมาทางซ้ายแทนนะครับ เพราะว่า ระยะ carry ของไม้3ผมเนี่ยมันอยู่ในระยะ ก้ำกึ่งมากเลยครับ ว่าจะข้ามหรือไม่ข้ามนะครับ คือถ้าผมตีพลาด โดนไม่เต็มเนี่ย คือมันตกน้ำแน่นะครับ ก็เลย ยอมขึ้นมาทางด้านซ้ายนิดนึงนะครับ เพื่อมาเข้าเวท 58 นะครับ ตีประมาณ 70 หลานะครับ แล้วก็ พัตต์ลูกเมื่อกี้นะครับ พัตต์เข้าหาธงตรงๆได้เลยนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยลูกกอล์ฟเนี่ยมันจะวิ่งไปจากที่สูงลงที่ต่ำนะครับ เพื่อที่ช็อตที่2เราเนี่ยครับจะได้พัตต์เก็บทางขึ้นนะครับ อันนี้คือเป็นการเล่นว่า make sure ว่าเราจะได้พาร์นะครับ แล้วก็บรรยากาศนี้สวยมากๆเลยนะครับ นี่เป็นหลุมที่ติดทะเลนะครับ ธงเหลืองก็ธงจากพาร์ 5เมื่อกี้ที่เรามานะครับ อันนี้ก็เป็นพาร์ 3นะครับ ผมก็ ตีตกกรีนนะครับ แล้วมันไม่อยู่ครับ มันไหลออกมาด้านหลังนะครับ ชิปออกไปไม่ดีนะครับลูกนี้ ความจริงแล้วตอนที่ผมยืนเนี่ยลายเนี่ยมันเอียงมากเลยครับ มี slope เยอะมากนะครับ หลุมนี้ผมบอกเลยว่าผมเปิด โหมดแคดดี้นำทางนะครับ ผมถามพี่เขาเลยครับว่า พี่แคดดี้ลายมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่ามันเป็นสนามภูเขาแล้วครับ มัน slope ค่อนข้างเยอะครับ ผมดูลายไม่ออกแล้วครับ ผมก็ต้องถามคนพื้นที่นะครับ สนามพวกสนามภูเขาอะไรแบบนี้นะครับ หลุมนี้ก็ตี driver ตัดมาแล้วก็ประมาทนะครับ เพราะว่าเก็บพาร์มาหลายหลุมนะครับ บอกเลยว่านี้เริ่มประมาทนะครับ คิดว่ามันสั้นๆนะครับ พัตต์ดันออกไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่เข้ามาดูคลิป ในช่องนี้ของผมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับ ทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกการติดตามเลยนะครับ ก็ขอบคุณพี่เอ็มด้วยนะครับ ที่ให้ผมจอยกวนด้วยนะครับ วันนี้สนุกมากจริงๆนะครับ แล้วก็ ติดตามกันเจอกันนะครับ ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ